คฤหบดีทั้งหลาย โทษแห่งศีลวิบัติของคนทุศีลห้าประการเหล่านี้ ห้าประการคือ คฤหบดีทั้งหลาย หนึ่ง คนทุศีลมีศีลวิบัติแล้ว ย่อมเข้าถึงความเสื่อม แห่งโภคทรัพย์ เป็นอันมาก ซึ่งมีความประมาทเป็นเหตุ นี้เป็นโทษข้อที่หนึ่ง แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล สอง เกียรติศัพท์อันชั่วของคนทุศีล มีศีลวิบัติแล้ว ย่อมกระช่อนไป นี้เป็นโทษข้อที่สอง แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล สาม คนทุศีลมีศีลวิบัติแล้ว จะเข้าไปสู่บริษัทใดๆ คือ ขัตติยบริษัท พราหมณบริษัท คฤหบดีบริษัท หรือสมณบริษัท ย่อมครั่นคร้าม เก้อเขิน นี้เป็นโทษข้อที่สาม แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล สี่ คนทุศีลมีศีลวิบัติแล้ว ย่อมหลงกระทำกาละ นี้เป็นโทษข้อที่สี่ แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล ห้า คนทุศีลมีศีลวิบัติแล้ว เบื้องหน้าแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก นี้เป็นโทษข้อที่ห้า แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล คฤหบดีทั้งหลาย เหล่านี้แล คือโทษแห่งศีลวิบัติของคนทุศีล ห้าประการ